นิทานบ้านหมอก ตอน ข้อมูลที่ดี
สวัสดีครับ ครูบิ๊ก
สวัสดีครับน้องแทน เป็นยังไงบ้าง หลังจากได้ผ่านภารกิจตอนป.1 มาแล้ว
สนุกแล้วก็ได้ความรู้มากเลยนะครับ และที่สำคัญน่ะแทนภูมิใจสุดๆเลยล่ะครับ ที่สามารถผ่านภารกิจจนได้เป็นผู้ช่วยศูนย์คอมพิวเตอร์คลิกเรนเจอร์
เก่งมาก แต่ครูว่าสำหรับแทนยังมีความสามารถมากกว่าการเป็นผู้ช่วยศูนย์คอมพิวเตอร์อีกนะ
ครูบิ๊กหมายความว่ายังมีตำแหน่งที่สูงกว่านี้อีกเหรอครับ
แทนอยากมาเป็นผู้ดูแลศูนย์คอมพิวเตอร์แทนครูไหมล่ะ
อ๋อเป็นผู้ดูแลศูนย์คอมพิวเตอร์แทนคุณครูบิ๊กเหรอครับแทนคงเป็นไม่ได้หรอกครับ
แต่ครูว่าแทนทำได้นะ เพียงแต่ว่าผู้ที่จะมาทำหน้าที่นี้ จะต้องผ่านภารกิจที่ยากลำบากก่อน เพื่อทดสอบคัดเลือกมาประจำตำแหน่งแทนครู สนใจไหม
สนใจครับ แต่แทนกลัวว่าแทนจะทำไม่ได้อะ
ต้องได้สิ ครูมั่นใจ
ว้าวอ๋อ
เราเข้าไปด้านในกัน ในห้องนี้มีคอมพิวเตอร์อยู่ทั้งหมด 9 เครื่อง แต่ละเครื่องจะมีภารกิจให้ทำแตกต่างกันไป เพื่อค้นหากุญแจมาให้ครบ เพื่อมาเปิดกล่อง กล่องแต่ละกล่องนั้นจะต้องใช้กุญแจที่เป็นลักษณะพิเศษ คือดวงดาว ไฟ สามเหลี่ยม พระจันทร์ ดวงอาทิตย์ เมฆ สายฟ้า หยดน้ำ ใบไม้ เพื่อมาเปิดกล่อง และจะได้ก้อนหินหนึ่งก้อนต่อหนึ่งกล่อง ซึ่งภารกิจนี้จะต้องทำการเปิดให้ครบทั้ง 9 กล่อง ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจ
ตกลงครับ ผมต้องการทดสอบภารกิจนี้ครับคุณครู
ได้ งั้นเรามาเริ่มกันเลย
เอ๊ะ แปลว่าอะไรเหรอครับครูบิ๊ก
นั่นก็เป็นปริศนา ที่แทนจะต้องค้นหาคำตอบเอง
อ๋อ ครับครูบิ๊ก Temple แปลว่าวัด แทนว่าจะต้องเป็นวัดบ้านหมอกแน่ๆเลยเพราะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองนี้แล้ว
ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับ
Red Sun แปลว่าดวงอาทิตย์สีแดง จะต้องเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังหรือภาพสลักรูปดวงอาทิตย์สีแดงแน่ๆเลย
งั้น เรามาลองหารูปดวงอาทิตย์สีแดงกันก่อนดีกว่านะครับ
ไม่เห็นมีเลย มาผิดวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ฮะ ลองถามคุณลุงดีกว่า สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีหนูน้อย มาทำอะไรที่นี่ล่ะฮะ
ผมกำลังตามหาดวงอาทิตย์สีแดงอยู่นะครับคุณลุง ที่เนี่ยมีสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์สีแดงอยู่แถวนี้บ้างไหมครับ
ดวงอาทิตย์สีแดงเลย ลุงว่าลุงคุ้นๆอยู่นะ
จริงเหรอครับคุณลุง อยู่ไหนเหรอครับ
เออ ลุงบอกไม่ได้หรอก
อ้าว
แต่ลุงมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับหนู ตั้งใจฟังเรื่องราวต่อไปนี้แล้วหนูจะเข้าใจเอง
ครับผม ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
รู้ไหมว่า ข้อมูลคืออะไร
อ๋อทราบครับ ข้อมูลน่ะก็หมายถึงข้อเท็จจริงหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆครับ
เก่งมาก ข้อมูลก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเอง อย่างเช่น พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออก หรือข้อมูล ที่ได้มาจากการเก็บรวบรวมการวัด เป็นได้ทั้งข้อความแล้วก็ตัวเลข หรือข้อมูลนั้นก็ได้มาจากการสังเกตเช่นหนูลองสังเกตดูปลาคาร์ฟที่อยู่ในน้ำเป็นฝูงนั่นสิ
ฮะ นั่นไง ดวงอาทิตย์สีแดง เป็นลายของเจ้าปลาคาร์ฟตัวนี้นั่นเอง
อ้าวปลาคาร์ฟตัวนั้นว่ายไปที่บ่อน้ำตรงนู้นแล้วครับ
สะพานขาดแบบเนี้ย แล้วเราจะข้ามไปฝั่งโน้นยังไงดีล่ะเนี่ย
เห็นปัญหา ก็ต้องใช้ปัญญาเขาแก้ไขสิ
ครับ ฮะ นั่น สะพานนี่
เราเลือกสะพานกันดีกว่า จะได้เอาไปต่อกับสะพานที่ขาดให้พอดีนะครับ
จริงด้วย ฮะ นั่นไง ตรงกับปริศนาที่3เลย เราช่วยกันคิดหาทางเอากุญแจขึ้นมากันดีกว่านะ ตรงปลายเนี้ยมีกระป๋องเปล่าอยู่ หากเราเอาหินใส่ลงไปให้มีน้ำหนัก แล้วก็ให้หนักกว่าน้ำหนักด้านล่าง กระป๋องก็จะลอยขึ้นมาเองละ
ใช่แล้วล่ะครับน้องแพน
งั้นเรามาคำนวณก้อนหินที่จะใส่ลงไปในกระป๋องกันเลยดีกว่า
เก่งมากที่แก้ปริศนา